สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึง Bitcoin นะครับแล้วก็ Altcoin อย่าง GMX นะฮะรวมถึง Luna นะครับรวมถึงคุณ Do Kwon รวมถึง DeFi Lido MakerDAO แล้วก็ Chainlink ด้วยนั่นเองนะครับก็คิดว่าข้อมูลต่างๆที่รวบรวมมาในวันนี้เพื่อนๆน่าชอบ แล้วก็ได้ประโยชน์กันไปนะครับแล้วก็ก่อนที่ไปดูกันยังไงผมขอสละเวลาเพื่อนๆสองวินาทียังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยเนาะหรือว่าจะกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจพิมพ์เป็นอีโมจิพูดคุยสนุกสนานกันมาก็ได้ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ โอเคกดไลค์กันแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่เรื่องเกี่ยวกับการงานที่ทางอเมริกากันก่อนเลยแล้วกันนะครับเรียกได้ว่า job opening นะครับตอนนี้ drop ลงไปกว่า หนึ่ง ล้านตำแหน่งนะครับในเดือนที่ผ่านมาเนาะหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าการรับสมัครงานต่างๆจากภาคธุรกิจที่ทางอเมริกาได้ลดลงไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตัวเลขนะครับได้ drop ลงมานะครับจากเดือนตุลาที่ผ่านมา สิบเอ็ดจุดสอง นะครับในเดือนสิงหา drop ลงมาราวๆ สิบเอ็ด ขออภัย สิบจุดหนึ่ง ล้านหรือว่า drop ลงไปตัวเลขเน็ตๆประมาณ หนึ่ง ล้านตำแหน่งนั่นแหละในณขณะนี้นะครับผมซึ่งก็เลยได้ส่งผลให้นักลงทุนต่างๆก็เลยมองว่าเออ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเหล่านี้น่าจะทำให้ทางเฟด ไม่โหดหรือว่า กลับ ไปใช้นโยบายที่ดูจะอ่อนโยนเพิ่มมากขึ้นนั่นแหละหรือว่าไม่ hawkish นั่นเองนะครับผมซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเกิดแบบนั้นหรือเปล่านะซึ่งโอเคข่าวที่ไม่ดีการเปิดรับสมัครงานต่างๆลดลงไปถูกต้องไหมแต่ก็กลายเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่านักลงทุนมองข้ามช็อตไปนั่นแหละนะครับซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วเดือนหน้าที่เฟดจะประชุมเนี่ยจะปรับขึ้นดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับก็ขอให้อย่าโหดและการขอไปปีนี้ให้มันเขียวฟินๆกระชุ่มกระชวยหัวใจกันบ้างและกันเรียกได้ว่าปีนี้ใครดูคริปโตอยู่กันมาถึงทุกวันนี้ก็ต้องยกนิ้วให้ สุดยอดจริงๆนะครับเรียกได้ว่าหลายคนออกไปจากตลาดค่อนข้างเยอะแล้วในขณะนี้เนาะแต่นะครับเดือนนี้ถือว่ามีอีกหนึ่งตัวเลขที่น่าสนใจนะครับก็คือเดือน October นะวันที่สิบสามนะครับจะประกาศในเรื่องของตัวเลข ซี พี ไอ นั่นแหละนะครับ ก็ต้องรอดูว่าวันที่สิบสามนี้ จะมีอะไรให้เขียวขจีได้หรือไม่แต่วันที่สิบสาม เดือนที่แล้วยับเลยนะครับยับเลยขอให้เดือนนี้ไม่เป็นเหมือนเดือนที่แล้วแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเราดูล่าสุดนะฮะเวลอันดับสี่ที่รวยที่สุดที่สุดอันดับสี่ที่ถือ Bitcoin นะถือ Bitcoin ราวๆ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับวันที่สิบสามเดือนที่แล้วเนี่ยโอเค ก่อนที่จะมีการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ เนี่ยหรือว่า inflation rate เนี่ย ทำการเทขายกว่า หนึ่งพัน Bitcoin ในณขณะนั้นนะครับ ต่อขายไปตอน สองหมื่นสองพัน ขายไปตอน สองหมื่นสองพัน นะหลังจากนั้นก็กลับมาซื้อใหม่ตอนราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับเรียกได้ว่าทำกำไรแป๊บเดียวนะฮะโหดอยู่พอสมควรเนาะซึ่งหลังจากที่ราคา drop ลงไป หนึ่งหมื่นเก้าพัน ก็ไล่ซื้อมาเรื่อยๆไล่ซื้อมาเรื่อยๆทีละพัน บิตคอยน์ แปดร้อย บิตคอยน์ สองร้อย บิตคอยน์ สามร้อย บิตคอยน์ ต้องรอดูว่าวันที่สิบสามที่กำลังจะถึงนี้ เป็นไปได้ไหมที่ whale จะไม่ขาย <laughs> ถ้า whale เจ้านี้ไม่ขายก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ ที่เขาอาจจะมี insider แล้วหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้นะ แต่ถ้าเขาขายเนี่ยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังยังไงเข้าไปดูที่เว็บไซต์ Bitcoin เอ่อขออภัย Bit Info Chart นะครับ address นี้นะ address อันดับสี่นะครับ ลองเข้าไปดูกันได้ เข้าไปติดตามกันได้เผื่อที่จะเป็นอีกหนึ่งไอเดียดีๆ กันนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ whale หรือว่าคนที่ถือ Bitcoin ราวๆหนึ่งร้อย ถึง หมื่น Bitcoin กันบ้างนะครับ ก็เรียกได้ว่าตั้งแต่เดือนกันยาไปปลายเดือนเนาะซื้อ Bitcoin ราวๆหนึ่ง อ่า สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม btc ในณขณะนี้นั่นเองนะครับ ถือว่ามีการเติบโตค่อนข้างเยอะอย่างมีนัยสำคัญเนาะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะว่า whale ต่างๆเหล่านี้จะคิดถูกหรือว่าคิดผิดถ้าเราดูเส้นสีชมพูชมพูตรงนี้เติบโตเพิ่มขึ้นมาอยู่อย่างต่อเนื่อง แต่ก็โอเคช่วงหลังๆอาจจะมี drop ลงไปบ้างนะ ก็ต้องรอดูนะครับว่าจำนวนที่ซื้อเยอะขนาดนี้ สี่หมื่น กว่าบิตคอยน์เนี่ย เจ้าใหญ่จะคิดผิดหรือว่าคิดถูกต้องรอจับตากันอย่างใกล้ชิดนะครับ ทีนี้ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูกันที่คุณไมเคิลเซเลอร์กันบ้างนะครับ ก็ถือว่า ตอนแรกนึกว่า scam หรือเปล่านะครับ เรียกได้ว่าไมเคิลเซเลอร์จะแจกบิตคอยน์นะครับผม นานๆจะได้เห็นเนาะ ก็คือมีทวิตคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าคุณอีริกวอล ก็คือเหมือนแซวๆคุณไมเคิลเซเลอร์นั่นแหละว่าเออคุณไมเคิลเซเลอร์ที่ชื่นชอบบิตคอยน์เนี่ยเคยใช้ Lightning Network หรือเปล่า เคยใช้ Lightning Network เกิน สาม ครั้งหรือเปล่านะครับ คุณไมเคิลเซเลอร์ก็เลย retweet เลยนะฮะ ก็บอกว่าใช่นะครับ ใช้เกิน สาม ครั้งนะฮะ แล้วก็จะใช้อีก สาม ครั้งแจกให้กับคนที่โพสต์มีมเกี่ยวกับ Lightning Network นะครับ ที่มีคนไลค์เยอะที่สุดเนี่ยจะแจก หนึ่ง ล้านซาโตชินั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าตีเป็น Bitcoin ก็ได้อยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง Bitcoin เนาะ ซึ่งก็จะตีเป็นเม็ดเงินเนี่ยก็จะราวๆเกือบๆ หก เจ็ดพัน บาท หรือว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐนั่นแหละนะ ก็จะแจกอีก สาม รางวัลนะครับ ก็ถ้าใครมีความครีเอทีฟก็ไปลองทำมีม <laughs> กันดูแล้วกันนะครับ เผื่อจะได้รางวัลจากคุณไมเคิลเซเลอร์นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของคุณ ELON MUSK กันบ้างนะครับ ก็ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับดีลในเรื่องของการซื้อ Twitter นะ ก่อนหน้านี้ก็มีสอแววว่าจะล่มถูกต้องไหมฮะ ก็เตรียมที่จะซื้อกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เลยได้ส่งผลให้หุ้น Twitter ก็กลับมาคึกคักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในขณะนี้นะครับผม ซึ่งก็เตรียมที่จะซื้อราคาราวๆ ห้าสิบสี่จุดสอง ต่อหุ้น นั่นเองนะครับผมนะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องแล้วกันที่ต้องรอดูว่าจะจบลงเมื่อไหร่นะครับสำหรับเดียวนี้เรียกได้ว่าเป็นมหากาพย์อยู่พอสมควรนะ เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวไม่ซื้อนะครับ แต่ที่แน่ๆทำให้แฟนๆ Dogecoin ค่อนข้างยิ้มได้อยู่พอสมควร เพราะว่าเติบโตมาราวๆ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก่อนหน้านี้คุณ ELON MUSK เขาได้เคยไปเปรยนะครับ คือเวลาซื้อ Twitter ปุ๊บเขาก็อยากที่จะ add ในเรื่องของตัว Payment Gateway เข้ามาใช้ใน Twitter ด้วยเนาะ ให้สามารถที่จะโอนเงินไป Account ต่างๆได้ อารมณ์เหมือนเฮ้ยสมมติว่าใครใช้ Twitter แล้วแบบอยากจะส่งทิปให้คนนี้ หรือว่าจะโอนเงินให้คนนี้ก็โอนเงินไปเลยนะครับ ซึ่งเขาก็จะใช้เทคโนโลยีอย่าง Blockchain เข้ามาให้สามารถโอนเงินไปในที่ต่างๆทั่วโลกได้นั่นแหละนะครับ แล้วก็เขาก็ได้โพสต์ใน Twitter ของเขาในช่วงเดือนเมษาที่มีข่าวกับ เอ่อ Twitter ช่วงนั้นที่ผ่านมาเนาะว่า ใช้ DOGE ในการ เอาไปเป็นทิปหรือว่าเอาไปเป็นการใช้จ่ายใน Twitter หรือไม่ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ แต่ผมคิดว่าคงจะ ไม่ ไม่ใช่แค่แบบเป็นเหรียญเดียวหรอกมั้ง อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่าจะมีหลายๆเหรียญอะไรหรือเปล่านะครับ ก็ แต่อันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกันนะเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยละกันว่าถ้าเดี๋ยวนี้จบแล้ว คุณ ELON MUSK จะ ใช้เหรียญไหนที่จะเอาไว้ให้มีการโอนเงินไปที่ต่างๆหรือว่าไปยัง Account ต่างๆทั่ว Twitter ลองคอมเมนต์บอกกันมาหน่อย แต่ที่แน่ๆตอนนี้ก็มีฟังก์ชันในเรื่องของการใช้ Lightning Network อยู่แล้ว เพราะว่าคุณแจ็คดอร์ซี่ก็ถือว่าเป็น Bitcoin Bull อยู่แล้วนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่ง altcoin อย่าง GMX กันบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง DeFi ที่พัฒนาเพิ่มมากขึ้นเนาะ เมื่อก่อนเราใช้งาน DeFi ก็คือ Swap เหรียญมีให้เลือกสองช่องถูกต้องไหมฮะ แต่ตอนนี้มันพัฒนาไปค่อนข้างรวดเร็วนะครับ มีในเรื่องของการเทรด Leverage ก็สามารถทำได้อย่าง GMX เนี่ยก็เทรด Leverage ได้ถึง สามสิบ เอ็กซ์ นั่นแหละนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ใน chain อย่างเอ่อ Arbitrum แล้วก็ Avalanche นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเรากดคลิกเข้าไปดูที่หน้าตาของ เอ่อเว็บไซต์ก็จะประมาณแบบนี้ถือว่าหน้าตาใช้ได้เลย เริ่มที่จะคล้ายๆกับ Exchange ปกติที่เราจะใช้กันอยู่นะ ถือว่าเป็นการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นของโลก DeFi ในขณะนี้นะครับ ซึ่งล่าสุดก็มีข่าวว่าเตรียมที่จะ list เข้าไปใน Binance เร็วๆนี้กันแล้วนั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักของ GMX กันอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะสำหรับเหรียญนี้นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่มาจากพี่คิม DeFi Daddy ยังไงใครยังไม่ได้ติดตามเข้าไปติดตามกันได้นะครับ ก็สำหรับ GMX คืออะไรนะฮะ ก็เป็น Decentralized Exchange นะที่ Trade Future นะครับ หรือว่า Leverage เนี่ยก็ สามสิบ เอ็กซ์ นั่นแหละนะ แล้วก็สามารถเทรด spot ได้ด้วยนะ ไม่จำเป็นต้องใช้แต่ Future นะครับ spot ก็ทำได้อยู่บน Arbitrum แล้วก็ Avalanche นะครับ ซึ่งถ้าเราดูข้อมูลนะฮะ คือสามารถที่จะให้คนเนี่ยมาวางสภาพคล่องได้นั่นแหละ หรือว่าทำฟาร์มได้นั่นแหละนะครับ ซึ่งก็ ค่าธรรมเนียมจากการที่ทาง GMX เก็บได้เนี่ย ก็จะถูกแจกจ่ายไปให้กับคนที่ วางสภาพคล่องนั่นแหละถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอาไปแจกให้กับคนที่ stake เหรียญ GMX นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ถือว่า โปรโตคอลนี้ ถามว่าน่าสนใจไหมอันนี้เพื่อนๆต้องไปคิดต่อกันเอง แต่ถ้าถามว่า ใช้งานได้จริงไหมก็ต้องยอมรับว่ามีคนใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ค่าธรรมเนียมจากทาง GMX ที่เก็บได้เนี่ยราวๆ สองแสน ถึง สี่แสน ดอลลาร์ต่อวัน หรือว่า หก ล้านถึง สิบ กว่าล้านบาทต่อวันนั่นแหละ เฉพาะค่าธรรมเนียมเนาะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรโตคอลแล้วกันที่ใช้งานได้จริง แล้วก็ทำเงินได้จริงๆนั่นแหละนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันเนาะที่มีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นสำหรับตัวโปรเจกต์ Layer สองนะ จากทาง GMX นั่นแหละนะครับนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องนะครับที่ต้องรอจับตากันดูต่อไปว่าอนาคตราคาจะเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆพอมีข่าว Binance เตรียมที่จะ list เนี่ยก็เรียกได้ว่าราคาพุ่งไปกว่า สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเอง นะครับผมนะก็ขอให้แต่ก็ คิดว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ดีแหละเนาะแต่เรื่องราคาก็ค่อยไปว่ากันในที แต่เรื่องของพื้นฐานอะไรต่างๆ ก็ น่าจับตามองน่าศึกษานะสำหรับตัว GMX นะครับซึ่งก่อนหน้า GMX ก็มีหลาย exchange เหมือนกันเนาะที่ได้เข้าไป list เหรียญ GMX กันก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งก็ถ้าใคร เข้าไปเทรดเหรียญ GMX ก่อน Binance List เนี่ยก็น่าที่จะได้กำไรอยู่พอสมควรนะ ยังไงก็ถ้าเป็นไปได้ก็ลองศึกษา exchange อื่นเอาไว้ด้วยแล้วกันเผื่อที่จะมีเหรียญอื่นๆ เหรียญที่แบบยังไม่ได้เข้า exchange ใหญ่เนี่ย จะได้ไปเก็บของกันก่อนได้นั่นแหละนะครับ แต่ก็อย่างเช่นเคยนะว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนนะครับ ทีนี้ถ้าเราพูดถึง DeFi นะครับ ขอพูดถึงเหรียญอื่นๆกันบ้างนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ DeFi เหมือนกันอย่าง Chainlink Lido แล้วก็ MakerDAO นะครับ ล่าสุดก็ได้เติบโตมาราวๆ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเนาะในช่วงที่ราคา Bitcoin เกิดความคึกคักขึ้นมานั่นแหละนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เห็นได้ชัดนะฮะว่าโปรเจกต์ไหนหรือว่าเหรียญไหนที่มีพื้นฐานค่อนข้างดีเนี่ยการที่มันจะเติบโตเวลาที่เม็ดเงินต่างๆหลั่งไหลเข้ามาก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับผมนะยังไงก็โอเคช่วงราคาที่มันตกต่ำลงมา เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็เป็นช่วงโอกาสที่ดีในการที่จะทำให้เราเข้าไปศึกษาเข้าไปค้นคว้าข้อมูลเหรียญต่างๆเพราะว่าเวลาที่มันกลับมาเนี่ยเหรียญที่มันมีพื้นฐานดีก็มีแนวโน้มที่มันจะดี กว่าเหรียญที่มีพื้นฐานไม่ดีนั่นแหละนะครับยังไงก็ต้องรอจับตากันอย่างใกล้ชิดนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของคุณโดคอนกันบ้างนะครับก็เรียกได้ว่า ล่าสุดทางเกาหลีใต้นะครับ request นะครับให้กับ Exchange อย่าง โอ เค เอ็กซ์ แล้วก็ KuCoin นะครับให้ freeze เงินหรือว่า Bitcoin เนี่ยราวๆ สามพัน Bitcoin หรือว่า หกสิบเจ็ด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนั่นแหละนะครับซึ่งเขาก็คาดว่าเงินจำนวนเนี้ย สามพัน กว่า Bitcoin เนี่ยที่โอนออกไปจากกระเป๋า Luna Foundation Guard เนี่ยน่าจะเป็นของคุณโดคอนหรือว่ามีความเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกันนั่นแหละนะครับก็ได้สั่ง freeze ไปนะก็ทีนี้ฉะนั้นคุณโดคอนก็ออกมาตอบโต้ทันควันนะฮะบอกว่า ไม่เกี่ยวนะฮะเงินจำนวนนี้ไม่รู้นะครับแล้วเขาก็ไม่เคยใช้ KuCoin ไม่ได้ใช้ โอ เค เอ็กซ์ นะครับไม่มีเวลาเทรดนะครับ คือประมาณว่าไอ้เงินเนี่ย สามพัน กว่า Bitcoin เนี่ยเขาไม่รู้เรื่องนั่นแหละนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องแล้วกันที่ต้องจับตาดูมหากาพย์คุณโดคอนกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วที่มีข่าวในเรื่องของ Interpol เนาะหรือว่าออกหมายจับทั่วโลกเนี่ยให้ทาง Interpol Red Notice เนี่ย เออก็ต้องรอดูว่าจะ ตำรวจสากลต่างๆจะให้ความร่วมมือในการ จับคุณโดคอนหรือว่าเรียกมาพูดคุยหรือว่าทำอะไรให้มันกระจ่างให้กับชาวเน็ตหรือว่าชาวคริปโตคนอื่นๆหายสงสัยได้หรือไม่อันนี้ก็ต้องไปว่ากันอีกทีนะครับแต่ที่แน่ๆในณขณะนี้ราคาอ่าเทอร่าหรือว่า Luna สองก็อยู่ในระดับที่ เก้าสิบเก้า เนาะแล้วก็ราคาที่พีคขึ้นมาในช่วง ที่ผ่านมา peak ขึ้นไปวันหนึ่ง สองถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ร่วงลงมา แล้วก็ราคาค่อนข้างออกข้างนิ่งยาว แต่ก็ราคาเหมือนที่จะไม่ต่ำกว่าก่อนช่วงที่ peak ไปแล้วเนาะหรือว่ามันยก high ใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในตัว Luna สอง หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเราดูในเรื่องของ ตัว โปรเจกต์อย่าง Luna สอง ซึ่งตอนนี้อยู่ในลำดับที่ สี่สิบ นะครับสำหรับ Luna สอง ในขณะนี้นะแล้วก็ถ้าเราดูก็ดูเหมือนว่าเม็ดเงินต่างๆ จะมีแนวโน้มที่จะหลั่งไหลเข้ามาบ้างนะอันนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าแต่ เจ็ด วันหลังสุดก็ตัวเลขประมาณนี้นะครับ ซึ่งเจ้าดังอย่าง Astroport เนี่ยก็ที่เป็น Decentralized Exchange ที่อยู่บน Luna สองจุดศูนย์ เนาะก็ดูเหมือนว่า จะถูกได้รับความนิยม มากกว่าเจ้าอื่นนั่นแหละนะครับหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเม็ดเงินไหลเข้าไปกว่า หกสิบสามจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปเนาะสำหรับสถานการณ์ของคุณโดควอนนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการสั่งซื้อหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ EBOOK รวมสูตรเทรด Bitcoin Backtest ย้อนหลังกว่า สิบ ปีนะฮะก็ยังไงอย่าลืมกดเข้าไปกันได้นะครับช่วงนี้ผมเห็นมีหลายๆตัวเหมือนกันที่ที่เข้าสูตรอยู่พอสมควรยังไงก็คิดว่าน่าจะชอบแล้วก็ได้ไอเดียกัน กันไปต่างๆเนาะสำหรับแนวทางต่างๆที่ผมได้รวบรวมกันมาเอาไว้ให้นะครับไม่ได้ใช้แต่แค่ Bitcoin สามารถที่จะเอาไปใช้กับคริปโตเหรียญอื่นๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ